ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับเรนเหมือนเดิมเช่นเคยอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับนี่นะมาพร้อมกับซีรีส์เรื่องใหม่นะครับที่จะมาแนะนำให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับนั่นก็คือเรื่อง Top Secret Together The Series ได้ครับพี่ดีครับน้อง ซึ่งวันนี้นะครับนี่นะจะมาพูดถึงเนื้อหาคร่าวๆของเรื่องนี้นะครับว่าความรักแต่ละคู่เนี่ยมีเส้นเรื่องเป็นยังไงแล้วก็รู้จักกันได้ยังไงบ้าง Top Secret Together The Series ได้ครับพี่ดีครับน้อง จะเป็นซีรีส์โรแมนติกดราม่าที่เป็นการพูดถึงความรักทั้งหมด 5 คู่ด้วยกันนะครับ แต่ละคู่เนี่ยก็จะมีความลับที่พยายามปกปิดกันไว้อยู่ เริ่มจากคู่แรกก่อนนะครับก็คือลูกโม่กับสีไม้ ลูกโม่ถูกพ่อทิ้งไปตั้งแต่ยังเด็กทำให้เขาคิดว่ารักแท้ไม่มีอยู่จริง ลูกโม่เป็นคนรักสันโดษไม่ชอบความวุ่นวาย จนกระทั่งสีไม้เด็กฝึกงานเข้ามาในชีวิตของเขา สีไม้เป็นเด็กนิสัยร่าเริงขี้เล่น เลยมักสร้างความปั่นป่วนหัวใจให้กับลูกโม่ ทั้งคู่ต้องฝึกงานด้วยกันเป็นระยะเวลา 4 เดือนทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาพัฒนาขึ้น กลายเป็นความรู้สึกดีๆ ก่อนที่ทั้งคู่จะรู้ความจริงว่า พวกเขามีพ่อแม่คนเดียวกัน เอกภพ เอกกับภพเพื่อนสนิทที่ไม่เคยหนีกันไปไหน ไม่ว่าเอกจะไปที่ไหน จะมีภพอยู่ด้วยเสมอ เอกเป็นคนเรียนไม่ค่อยเก่ง ทำอะไรไม่ค่อยเป็น ทำให้เพื่อนสนิทอย่างภพที่เรียนเก่งมาก ต้องคอยช่วยเหลืออยู่ตลอด ภพแอบชอบเอกตั้งแต่ปีหนึ่ง จนกระทั่งวันหนึ่งเอกได้บอกชอบแพลวเพื่อนที่ฝึกงานบริษัทเดียวกันทำให้ภพเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจขึ้นมา จึงขอห่างจากเอกไป และปล่อยให้เอกจัดการปัญหาทั้งหมดคนเดียว เสือปาวาน ปาวานหนุ่มนักกีฬาบาสที่มีความคล่องแคล่วและเป็นดาวรุ่งของทีม แต่ติดตรงที่เขามีส่วนสูงที่ต่ำกว่าเกณฑ์ทำให้เขารู้สึกผิดหวัง และเสียความเป็นตัวตนไปทุกครั้ง จนกระทั่งเขาได้พบกับเสือ เด็กหนุ่มมัธยมปลายรุ่นน้องที่เคยสนิทกันตั้งแต่มัธยม การกลับมาเจอเสือครั้งนี้ทำให้ปาวานรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองอีกครั้ง และเขาก็มารับรู้ภายหลังว่าเสือแอบชอบเขามาตั้งนานแล้ว ก๊อปปี้น้ำพุ เมื่อระบบโซตัสยังเป็นปัญหาในสังคมปัจจุบันทำให้ก๊อปปี้รุ่นพี่วิศวะลูกเจ้าของร้านถ่ายเอกสารภายในมหาวิทยาลัยก๊อปปี้คนที่มีนิสัยอ่อนโยน แต่ต้องมารับบทเป็นพี่ว้ากต่อหน้าน้ำพุรุ่นน้องปีหนึ่งที่ไม่ชอบความไม่เท่าเทียม และเป็นคนกล้าแสดงออก น้ำพุเริ่มชอบก๊อปปี้ตั้งแต่ครั้งแรกเพราะรู้ดีว่าจริงๆแล้วก๊อปปี้เป็นคนยังไง ปิดท้ายด้วย New Year Boat คู่รักที่ใครหลายๆคนก็อิจฉา แต่ใครจะรู้ว่าลึกๆแล้ว ทั้งคู่ก็แอบมีปัญหาเรื่องความรักอยู่ไม่น้อย โบ๊ทและนิวเยียเป็นคู่รักที่หลังจากเรียนจบ ก็ชวนกันเปิดร้านกาแฟเล็กๆที่อยู่ใกล้มหาวิทยาลัย รุ่นน้องที่รู้จักก็พากันไปอุดหนุน และที่เป็นไฮไลท์ของร้านนี้ก็คือ ทั้งคู่รับปรึกษาปัญหาเรื่องความรักด้วย และบางครั้งการที่ปรึกษามากไปกลับกลายเป็นผลเสียต่อชีวิตคู่ของพวกเขาเอง ซีรีส์เรื่องนี้นะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ คือแต่ละคู่จะมีรูปแบบความรักที่แตกต่างกันออกไป ความลับกันคนละแบบน่าลุ้นแล้วก็น่าติดตามมากๆ โดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะ on air ทุกวันศุกร์เวลา2ทุ่มตรงทางแอปพลิเคชัน LINE TV ตอนนี้เนี่ยก็ on air ไป1 episode แล้วแหละ บอกเลยว่าดีงามมากๆสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนน่ะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้กันครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เลนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เลนก็ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย